ข่าวการเสียชีวิตของอาลัยกฤตย์ รัตนรักษ์ประธานช่อง เจ็ด HD ที่มีผลกระทบต่อวงการสื่อและการเงิน วันที่ ยี่สิบสี่ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด วงการสื่อและวงการเงินไทยได้รับข่าวเศร้ากันอย่างรวดเร็ว เมื่อมีการแจ้งข่าวการเสียชีวิตของอาลัยกฤตย์ รัตนรักษ์ประธานบริหารช่อง เจ็ด HD ที่มีอายุ แปดสิบ ปีการเสียชีวิตของผู้มีบทบาทสำคัญในวงการสื่อไทยนี้ได้ทำให้เกิดความเสียใจและความสงสารให้กับผู้เกี่ยวข้องมากมาย ซี เอช เจ็ด HD Facebook ทางการของช่อง เจ็ด ได้ประกาศข่าวเศร้าเป็นทางการว่าคุณกฤตย์ รัตนรักษ์ประธานบริษัทกรุงเทพโทรทัศน์และวิทยุจำกัดหรือช่อง เจ็ด HD ได้ถึงแก่อนิจกรรมอย่างสงบเมื่อคืนวันที่ผ่านมาซึ่งเป็นการสูญเสียบุคคลสำคัญในวงการสื่อและการเงิน คุณกฤตย์ รัตนรักษ์ถือเป็นผู้มีบทบาทสำคัญต่อสถานีโทรทัศน์ช่อง เจ็ด HD โดยดำรงตำแหน่งเป็นประธานกรรมการของบริษัทมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสามสิบหก และมีความร่วมมือในการบริหารงานของกลุ่มบริษัทในเครืออีกหลายแห่งการเสียชีวิตของเขาทำให้คณะผู้บริหารและพนักงานช่อง เจ็ด HD ต้องแสดงความเสียใจอย่างสุดซึ้ง แต่ที่นี้เป็นจุดที่มีความเป็นเสียงและความคิดเห็นแตกต่างกันคือความเสียใจที่เกิดขึ้นกับครอบครัวและผู้เกี่ยวข้องครอบครัวของคุณกฤตย์ได้ตัดสินใจจัดพิธีศพเป็นการภายในตามความประสงค์ของผู้วายชนซึ่งเป็นเรื่องที่ส่วนใหญ่ของคนไทยไม่ได้เคยพบเห็นและไม่เข้าใจเท่าไหร่ จึงทำให้เกิดความสงสัยและความคิดเห็นแตกต่างกันอย่างมาก ประวัติของคุณกฤตย์ รัตนรักษ์เกิดเมื่อวันที่ สิบเก้า เมษายน พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบเก้า เป็นบุตรของนายชวนและนางศศิธร รัตนรักษ์จบการศึกษาจากโรงเรียนอัสสัมชัญและมหาวิทยาลัยอีสเทิร์นนิวเม็กซิโกสหรัฐอเมริกาซึ่งเป็นผู้มีความรู้และความสามารถในการบริหารงานอย่างดี เขามีประวัติการดำรงตำแหน่งสำคัญมากมายรวมถึง ประธานบริษัทกรุงเทพโทรทัศน์และวิทยุจำกัด ประธานบริษัทปูนซีเมนต์นครหลวงจำกัดมหาชน ประธานบริษัทศรีอยุธยาประกันภัยจำกัดมหาชน ในช่วงวิกฤตต้มยำกุ้งคุณกฤตมีบทบาทสำคัญในการนำกลุ่มรัตนรักษ์ฝ่าวิกฤต โดยใช้กลไกการปรับโครงสร้างผู้ถือหุ้นของธนาคารกรุงศรีอยุธยาซึ่งช่วยให้ธนาคารสามารถรักษากิจการไว้ได้และฟื้นฟูให้เติบโตต่อเนื่องหลังวิกฤตเศรษฐกิจซึ่งถือเป็นอีกหนึ่งผลงานสำคัญที่จารึกในประวัติศาสตร์วงการธุรกิจไทย แต่ที่นี้เป็นจุดที่มีความเป็นเสียงและความคิดเห็นแตกต่างกันอีกครั้งคือการที่คุณกฤตมีบทบาทสำคัญในการฝ่าวิกฤตต้มยำกุ้งมีผู้เห็นด้วยและมีผู้คิดแตกต่างซึ่งเป็นความคิดเห็นที่น่าสนใจและเป็นจุดที่ควรพูดคุยกันอย่างละเอียด คุณคิดอย่างไรกับการเสียชีวิตของอาลัยกฤต รัตนรักษ์และบทบาทของเขาในวงการสื่อและการเงินไทยความเสียใจและความสงสารที่เกิดขึ้นเป็นเรื่องที่ธรรมดาแต่การจัดพิธีศพเป็นการภายในและความคิดเห็นแตกต่างเกี่ยวกับบทบาทของเขาในวิกฤตต้มยำกุ้งทำให้เรารู้สึกว่ามีเรื่องราวที่น่าสนใจและน่าพูดคุยมากมายคุณคิดอย่างไรกับเรื่องนี้ มีความคิดเห็นแตกต่างหรือไม่มาแบ่งปันความคิดเห็นกันในกลางคนกันเถิด